สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะพาสมาชิกนะมา คำนวณสูตรเด่นล่าง นะครับเด่นล่างตัวเดียวเทียบชนกันสามสูตรนะอันนี้สูตรที่หนึ่งนะครับเด่นล่างตัวเดียว นะครับอันนี้สูตรที่สอง ครับเด่นล่างตัวเดียวอันนี้สูตรที่สาม เด่นล่างตัวเดียว ครับอันนี้ผลออกครับ ก็จะเป็นเลขเด่นตัวเดียวนะฮะล่าง นะครับ ก็ให้สมาชิกนะครับ พิจารณาเอานะถ้าชอบสูตรก็จัดไปถ้าไม่ชอบสูตรนี่มองผ่านได้เลยนะครับ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองสูตรที่สาม ครับ สามสูตรนะครับ อ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่าน จะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง ให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองครับ ถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยนะสมาชิกนะ <coughs> สูตรเด่นวิ่งล่างตัวเดียวเทียบจนกันสามสูตรนะงวดแรกสูตรที่หนึ่งได้เลขศูนย์นะ สูตรที่สองก็ได้เลขศูนย์สูตรที่สามได้เลขเก้านะครับ ชนเลขศูนย์สองสูตรเลขเก้าสูตรหนึ่งนะฮะพ้นออกสูตรเก้า อ่ะก็มาครบอะ สูตรที่หนึ่ง ครับสูตรที่สองนี่มาที่หลักสิบล่าง สูตรที่สาม มาที่หลัก หน่วยล่าง ถูกงวดที่หนึ่งครับ มาต่อกันงวดที่สองครับ งวดที่สองอ่ะ สูตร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  นะครับเด่นล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งได้เลขศูนย์นะ สูตรที่สองนี่ได้เลขสามสูตรที่สามนี่ก็ได้เลขสามนะโชคกันที่เลขสามสองสูตรเลขศูนย์หนึ่งสูตรนะจับ อ่าพ้นออกสามศูนย์นะฮะก็เลขศูนย์นะ มาที่หน่วยล่าง เลขสามมาที่สิบล่าง ครบ นับ ถูกเป็นงวดที่สอง ครับ อ่ะมาต่อกันงวดที่สามครับ งวดที่สามสูตรเด่นล่างนะครับ ตัวเดียวสูตรที่หนึ่งได้เลขหนึ่งสูตรที่สองได้เลขหนึ่งสูตรที่สามก็ได้เลขหนึ่งนะฮะผลออกหนึ่งหก ครับอ่ะเลขหนึ่งมาชนกันที่เลขหนึ่งมาที่หลักสิบ ล่างนะครับทั้งสามสูตรเลยอ่ะชนกันตัวเดียวสามสูตรงวดนี้ ครับ หนึ่งมาที่หลักสิบ ถูกครับโอ้ <coughs> กินยาเข้าไปทำไมมัน เหงื่อไหลพุ่งออกไปเลยอ่ะยังไม่หายดีนะฮะสมาชิกนะ <laughs> เป็นไข้เดี๋ยวเปิดพัดลมใส่ก่อน สักหน่อยนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ <laughs> กินยาทั้งวันเลยวันนี้ ไม่ค่อยสบาย เอางวดที่สี่ครับ งวดที่สี่สูตรที่หนึ่งวิ่งล่างตัวเดียวได้เลขหกอ่ะ สูตรที่สองได้เลขสองอ่ะสูตรที่สามก็ได้เลขหกชนกันที่เลขหกสองสูตรนะไม่ชนตัวหนึ่งก็คือเลข นะครับเลขสองครับพ้นออกหกสอง อ่ะโอ้ สูตรที่หนึ่งหกมาที่หลักหน่วยสูตรที่สองว่ามาที่หลักสิบสูตรที่สองมาที่หลักหน่วย สูตรที่สามหกก็มาที่หลักสิบ ครับ ครบ อ่ะถูกเป็นงวดที่ สี่ครับถูกงวดที่สี่ เอามาต่อกันงวดที่ห้า งวดที่ห้านะครับสูตรวิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งได้เลขศูนย์สูตรที่สองได้เลขหนึ่งเอ้ย <laughs> สูตรที่หนึ่งได้เลขหนึ่งสูตรที่สองได้เลขหนึ่งสูตรที่สามได้เลขหนึ่งนะผลออกหนึ่งหนึ่งอ่ะ ก็ มาครบฮะชนกันที่เลขหนึ่งอีกแล้ว ทั้งสามสูตรเลย ครับ ครบ ถูก มาต่อกันงวดที่ หกนะครับงวดที่ผ่านมา เด่นล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งได้เลขเจ็ดสูตรที่สองได้เลขหกสูตรที่สามได้เลขเจ็ดนะครับ อ่ะลืมแจ้งสมาชิกสูตรนี้นะครับทั้งสามสูตรนี้แหละนะครับผมลงให้นะเป็นงวดแรกนะครับก็คือเป็นสูตรใหม่นั่นเองนะสมาชิกนะเป็นสูตรใหม่นะสมาชิกนะถ้าชอบก็จัดไปถ้าไม่ชอบมองผ่านครับ อ่ะพวกเราหกเจ็ดนะครับก็ เจ็ด ครับ หก มาครบ ที่สิบหน่วยล่าง ครับ อ่ะถูก เอางวดที่ถึงนี้ได้เลขตัวไหนไปดูฮะ วิธีคิดวิธีทำตามนี้เลยฮะ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามไล่ลงมาเลยครับ ที่หนึ่ง สอง สามวิ่งล่างตัวเดียวสามสูตรครับ เอาดูสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนำหลักแสนหนึ่งครั้ง ครับบวกหลักพันหนึ่งครั้ง บวกสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง บวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งบวกสิบสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลขเก้าคงที่ นะครับเอาบวกกันดูฮะสี่บวกหนึ่ง อ่ะ ทายเลขห้า ห้าบวกสาม ได้แปด ฮะ แปดบวกเจ็ดลงท้ายเลขห้า ห้าบวกเจ็ดลงท้ายเลขสองสองบวกสี่ลงท้ายเลขหก หกบวกเก้าคงที่ ท้ายเลขห้าสูตรที่หนึ่งวิ่งล่างตัวเดียวเลขห้า เอามาต่อกันสูตรที่สอง สูตรที่สองวิ่งล่างตัวเดียวเหมือนกันนะ วิธีทำนำหลักแสนหนึ่งครั้งบวกร้อยบนสองครั้ง บวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลขหนึ่งคงที่เอาบวกกันดูว่าสี่บวกเจ็ดลงท้ายเลขหนึ่งหนึ่งบวกเจ็ด ลงท้ายเลขแปด แปดบวกเจ็ดลงท้ายเลขห้าห้าบวกเจ็ดลงท้ายเลขสองอ่ะสองบวกสองลงท้ายเลขสี่สี่บวกหนึ่งคงที่ ลงท้ายเลขห้าอ่ะสูตรที่สองก็ได้เลขห้าฮะวิ่งล่างครับ เอามาต่อกันกับสูตรที่สามอ่าสูตรที่สามครับวิธีทำนะ นำหลัก หลักสิบนำหลักสิบล่างหนึ่งครั้งบวกหลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกหลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลขเจ็ดคงที่ครับเอาบวกกันดูฮะหกบวกสามท้ายเลขเก้า เก้า เก้าลงท้ายเลขแปด แปดบวกสามลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ด นะลงท้ายเลขแปด แปดบวกเจ็ดคงที่ลงท้ายเลขห้าทั้งสามสูตรงวดนี้ชนกันที่เลขห้าทั้งหมดเลยอ่ะแคปสูตรไว้ใครชอบเลขห้าใครไม่ชอบเลขห้ามองผ่านได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมชอบนะเลขห้างวดนี้จะมาเปล่าไม่รู้นะอ่ะแคปสูตรไว้เป็นที่เรียบร้อย อ่ะสูตรที่สองปากกาสีน้ำเงินอ่ะได้เลขห้าอ่ะ <coughs> สูตรที่สาม ปากกาสีดำกับสูตรที่หนึ่งปากกาสีดำอ่ะได้เลขห้าอ่ะชนกันสามสูตรเลยก็คือเลขห้านะครับ ถ้าชอบพิจารณาเอาถ้าไม่ชอบมองผ่านนะลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับงวดประจำวันที่ ครับ สิบ ไปหนึ่งทับเก้าทับหกหกหวยสัญจรอะไรก็เกิดขึ้นได้พิจารณาเอาถ้าชอบเลขห้าจัดไปถ้าไม่ชอบมองผ่าน สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดมีวิธีคิดวิธีทำให้ ถ้าชอบจัดไปถ้าไม่ชอบมองผ่านขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณครับ